สาวสาวอาโปสบายดีติ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> หน้าก็บ่เห็น
หน้าตาบ่พุงพิงบ่พุงพิงถือใจก็เลยอัดไว้
มื้อนี้ทีมงานก็มาดำซอยมื้อวานนี้บ่าวสุกกับเสรีมามื้อนี้เสรีบ่ได้มา
เออดีบ่ไหว
โอ้มันบ่ฮักว่ะไอ้ดอนอะไรอะไรอะเกะเกะเอ้าเอ้าเอ้าฮักเอ้ยอะไร
มันยางน้ำกลนแล้วไม่อัน
ฮักบ่ฮักวะ พวกนี้ประจานข่อยพี่น้องเอ้ยว่าข่อยดำหน้าหน้าเป็นบางเป็นทางขวดเบิ่งติสื่อกันปานหยัง <laughs> เบิ่งหน้าหน้าครับพี่น้องงามเป็นงามมาเบิ่งหน้าหน้าข่อย
อันดำหน้าบ่เป็น หน้าหน้าจะงามคือกันมาซื้อมาเด้อ
<laughs> เดี๋ยวก็มาจ่าย
ขันบ่ตีหันเนาะอันนี้ข่อยมันคนใจฮอดข่อยบ่ได้ขาได้ร่มเวลา
เงิน ค่า ดำนาพี่น้อง
ข่อยนี่ตีข่อยนี่เมื่อย
ป้าเราสิจ่ายเงิน
เออบักอุ๊บตีอันนี้ไปหน้ามันก็หายข่อย
ให้เมีย
คอยนั้นซาที่ชื่อดอกคอยนั้นตาเลย
ขอบใจ
วันละ
ขอบใจคือกัน
หนึ่งแสนกีบพี่น้องวันละร้อยกว่าเกือบสองร้อย
แล้วแล้วนี่อื่นเนี่ยน่าอีเนาะ
ขัวหายไปเลยพี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นแล้วเนาะน้ำเซขึ้นแล้วเดินทางไปเมืองนากันเลยพี่น้องพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัน ตอนนี้น้องอันสิออกไปเมืองนาพี่น้องกันเลยแวะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศดีคักขนาดซื้อของออกมานำพี่น้องน้ำเซก็ขึ้นเพราะว่าฝนตกเด้พี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หน้าพู้นแหละ ຕອນນີ້ນ້ອງອັນກໍມາຮອດນາຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນາກໍກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍ ເພາະວ່ານ້ອງອັນມາພໍດີເພນເລີຍ ກໍເລີຍກິນເຂົ້າແລ້ວກໍນັ່ງພັກ ບັດກໍມາລົງມາເທື່ອໜຶ່ງອີກຕອນສອງໂມງພີ່ນ້ອງ ລົງດົກກ້າພີ່ນ້ອງ ດົກກ້າວ່າຊິຫຼົກໃຫ້ມັນແລ້ວ ຈັ່ງຊິໄປດຳພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກ້າມັນສັ້ນເນາະ ມັນກະຊິຫຼົກຍາກແນ່ພີ່ນ້ອງ ໄປ ດຽວໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຫຼົກກ້າຢູ່ໄຮ່ນາ ອັນນີ້ແມ່ນກ້າຫຼົກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼົກໄວ້ ວ່າຊິຫຼົກໃຫ້ມັນແລ້ວໄຮ່ຈັ່ງຊິລົງພາກັນໄປດຳ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
อ้าวของเจ้าบ่มีท่านมีพ่อกำให้ข่อยเตะ
ເປັນຈັ່ງໃດເມື່ອຍບໍ່ ມາຈັກມື້ແຫຼະ
ໂອ້ ສາມມື້ແລ້ວ
ໂອ້
ເມື່ອຍເມື່ອຍເມື່ອຍ
ບ່າວອູດມາຊ່ອຍສາມມື້ແຫຼະ
ບໍ່ ມື້ທີ່ສີ່ບໍ່ມາໄດ້ ງົດກ່ອນ
<laughs> ມື້ທີ່ສີ່ງົດ
<laughs> ງົດກ່ອນ
ແລ້ວກໍຈ້າງເພິ່ນມາດຳແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ປີໃໝ່ຈ້າງສີ່ຫ້າຄົນ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ກໍມີສາວ ສາວອາໂປ ສະບາຍດີຕິ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
<laughs> ໜ້າກໍບໍ່ເຫັນ
หน้าตาบ่ฟุ้งพิงบ่ฟุ้งพิงถูกใจก็ได้อัดไว้
ມື້ນີ້ທີມງານກໍມາດຳຊ່ອຍ ມື້ວານນີ້ບ່າວສຸກກັບເຊີຣິມາ ມື້ນີ້ເຊີຣິບໍ່ໄດ້ມາ
นี่เจอรี่บ่ไหว
อะไรเยอะ
บ่ไหวเด้อบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้
เซอร์ดิ อยู่ในโทรศัพท์ไอซู
อ
เซอริ
ซีดีเนาะ
<laughs>
นี่ซีรีส์มา
กบโปนที่มาโอ้
โอ้ไอซู
เนี่ย
ກ້າມັນຢາກ ສັ້ນ ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຫຼົກ ຊ້າແນ່ ເຫັນຄົນບັກຫຼາຍໆແນວນີ້ມັນກໍ ຄັນກ້າຍາວກໍຊິໄວກວ່ານີ້ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ
เปิดกล้องเข้าไปนะมั้ง
จักคนอีก
ນັບເບິ່ງຈັກຄົນ ສອງ ສີ່
เจ็ดสิบแปด
ເທົ່າໃດກໍ
สิบหก
สิบห้า
ສິບຫ້າ ປ້າ
สิบหกแม่เนี่ยสิบหกเครื่องมึงอยู่
ສິບຫົກ
สิบเจ็ดคือคนไทยนะ
วิวเป็นคนวะเฮ้ย
ຫຼົກແລ້ວກໍຊິໄດ້ດຳຢູ່ບໍ່ ດຳບໍ່ ຫຼືວ່າໄປຫຼົກຕົວນັ້ນອີກ ຫຼົກນີ້ກໍພໍແລ້ວກໍລົງໄປດຳກ່ອນບໍ່
นี่เอาไว้ใส่ตะกะเพิ่นว่า
ຫຼົກຫຼົກພີ່ນ້ອງ ຟ້າວແລ້ວ
เดี๋ยวดำเดี๋ยวมือจ้า
ລົງມື ເພາະວ່າກ້າມັນຢາກຫຼົກ ຫຼົກບໍ່ຍາກດອກ ແຕ່ວ່າມັນຫາກສັ້ນ ມັນກໍເລີຍຫຼົກໄວມັນກໍກຳຫຼາຍມັນກໍຂາດ
กะอันบ่ยากเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่โดนซื่อ
<laughs>
บ่ใส่เกลือไว้ติ
ຕອນມານີ້ກ້າພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ເບື້ອງຂ້າງຫຼັງພຸ້ນ ພາກັນຫຼົກມາ ບໍ່ ທັນເຄິ່ງ ຊ້ຳ
ไปลุกไปสอบเด้อมึงสะดุด
ອັນນີ້ຊິແລ້ວແລ້ວບັດນີ້ ທາງນັ້ນກະ
ว่ากล่องไอ้ชุดเหยียบกะมันบ่ได้
ເພິ່ນໄຖນາເນາະພີ່ນ້ອງ
ห้องอกนี่อ่า มึงว่าแบบภูเขาจะฆ่าไปกี่ไหน
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຫຼົກກ້າກ່ອນເນາະ ຫຼົກແລ້ວກໍຊິພາກັນໄປດຳ ຕໍ່
มึงว่าเรื่องเรื่องกดอันนี้
เสียงเสียงลูกกดมันห้องตามเวลามัน
ເປັນຈັ່ງໃດ ອັນນີ້ຖອຍ ຢ່າຟ້າວ ຖອຍ
มวนมวน
ໄປເຮັດເລ່ນຫວາຍບໍ່ໄກຂະໜາດນັ້ນ
หมอ
ເອົາ ອະດີນເລ່ນຫວາຍ ສາວອາວ່າມ່ວນ
ม่วนร้ายดำหน้าบ๊อบบี้เลี้ยงเขาดี
ม่วนว่าอันเรื่องเมื่อย
ເອົາກ້າລົງໄປດຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
สบายดีพี่น้องอันหาใหม่อันไหนเด้อหาใหม่มาหาลงเด้อ
ไปไปไปดำไป
ເອີ ຕັດປາຍມັນອອກເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົວໃດມັນສັ້ນກໍບໍ່ຕັດ ເດັດເອົາ ຕົວນີ້ມັນຍາວແນ່ກໍຕັດ
เรื่องก็ให้ลกหาเจ้าสิได้ตาจะบอดสันแห้งแห้งพี่น้องกะแบบ น้อยๆนะ
ເພາະວ່າ
คืบหนึ่ง
ກ້າຝັ່ງນີ້ກັບກ້າຝັ່ງນັ້ນມັນຄົນລະແນວກັນເນາະ ມັນ
เออกล้าขาวๆคือกันแต่ว่าเอามาจากคนละบอด
ເບື້ອງນີ້ ຍາວ
ตัดน้ำตายแล้วเฮ้ย สายเห็ดปวกค่ะ ได้บ่
ຫາບໄປພີ່ນ້ອງ
เอาแบบกันมึงอ่ะ อ้าวมาเห็นค่ะพ่อ
ໂດເອົາໃສ່ໃຫ້ແດ່ເດີ້ ຊິຫາບ ເອີ ດຽວຊິຫາບເອງ ເອົາໃສ່ໂລດຕົວນະ
ก็จะช่วยน่าจะช่วยแต่จะช่วยอยู่
ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອົາໄປດຳຢູ່ພຸ້ນ ລາວໄຖຢູ່ໄຮ່ຫົວໜ້າພຸ້ນ ພຸ້ນ ລາວໄຖຢູ່ບ່ອນກົກຂາມພຸ້ນ
อ่าไปดีนะ
ກ້າເຮົາກໍຫຼົກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ
กันบ่ปีกาตัวไหนครับตัวนี้ ขาวๆคือกันแต่ว่ามันคนละ
ແດດກໍພໍແດດບັດນີ້
ฮะ
ตัวเตี้ยตัวสูงแม่นบ่
เออบ่จักคือกันจักแต่ว่าขาวๆ
ດຳໃສ່ກັນເດີ້
ตัวนี้เด้อต่อ
เอาค่ะเตี้ยสูงแต่ว่ามันจังพกมันยังต่างกันเนาะ
สองสี่หก สองสี่หก
ໂອ້ ມັນບໍ່ຫັກບໍ່
รอ
ໄອ້ດອນ
อย่างค่ะ
ອະໄລອະໄລອະ ເກະເກະ ເອົາເອົາເອົາຫັກ
รอนะรอ
ເอ้ຍ
ก็นาเตี้ยเนี่ยก็ เออ
อะไร
ย่างน้ำกลนแล้วไม่อัน
หักบ่หักบ่
ด้านหาข้าแต่ตื้อตาตลาดคอยหาอยู่เหรอ
โอ้ยบ่หักเลย
กะสันกลับไปด้วยบ่
ไปพี่น้องเอาไปดำอยู่
กะสันอยู่หัวมันไปซะ
เราพี่ย่อให้เนี่ยนะ ถ่ายคลิปนี่
อ่ะย่อให้บักอันเนี่ยเบิ่ง
มาเบิ้ง
อ่ะถ่ายคลิปให้
เอาเลย เออถ่ายคลิปให้
เอาเนาะ
เฮ็ดคือเราเด้อพี่น้อง เฮ็ดคือไอรอน โอ้ย
ไป
ไปเฮาเดี๋ยวเฮาสิหาไปพุก
บอกอันสีดำหน้าเนาะพี่น้อง
บ่ได้ดำนาหลายปีแล้ว
แม่นบ่สามึงสบายเฉพาะจากตัวขาวเนาะ
โอ้ตัวขาว ตัวขาวนี่เลย ไปพี่น้องเอาไปลงไปดำ แต่เวลาโตตะคิว
โอ้อันเชื่อหน่อย
เอาเดิน
โอ้ยก็อยาก
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว
พร้อมลงขี้ตมหรือยัง
ลำตี
ใจเย็นตี
ยังเหมือนอ่ะยังเหมือน
พร้อมลงขี้ตมหรือยัง
เขาบ่ลงเด้อไอ้ชูกับหาหน่อไม้
ลง
อือนะมันจังม่วน
มาม่วนมาเมียน
ม่วนอะไร
ตีเมื่อไปไอ้ซุปมันจะเอาลงกี่ตม กูหมาเห็นตมกี่ติ
ดำพี่น้องอันนี้ดำ คือสิแม่นดำมื้อเช้านี่ โอ้ เราไถขาดไว้ หนึ่งสองสามสี่สี่ให้ พี่ดึกพี่น้อง
ดำหน้าพี่น้อง เซอร์เซอร์ความไวก่อน
แดดกับ บ่ทันบดพี่น้องเอ้ยแดดยังตะเว็นยังอยู่สูงอยู่
เอาหน้าหน้าใหญ่ไป ฉันมันล่มหาลำไว้อยู่หันมันเนี่ย
มื้ออื่นกะว่าแดดบ่นะเฮา
น่าจะแล้วมื้ออื่นคัน
บ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อเนาะในสองมื้อนี่แหละ
เออบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อ
เพราะว่ามัน เหลือแตะกะ ให้เดียวพี่น้องแล้วก็บ่เหลือน้อยหนึ่ง
แล้ว มันมีคนมา
ให้บ่เต็ม
เราไปฉันจะรำที่นี่
เอาหลุดแล้ว บ่หน้าหน้าบ่ทันอันนี้ซ้ำพี่น้องบ่ทันสุดยังอยู่ต้องมีคนมาต่ออีกมันสุดโอ้แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ย
บ่ทันตอนไปรับ
อันนี้ก็หน้าเพิ่นทางข้าง
มันเราบางทีน่ะแก้แก่นเนาะติดเนาะ
ข้อยสิดำนาเป็นอยู่บ่เดะบ่ได้ดำเฮิงเลยเดี๋ยวสิมาลองดำก่อนจักหน่อยพวกนี้ประจานข้อยพี่น้องเอ้ยว่าข้อยดำหน้าหน้าเป็นบ้างเป็นทางควายเบิ่งติซื้อกันปานหยัง <laughs> เบิ่งหน้าหน้าครับพี่น้องงามเป็นงามมาเบิ่งหน้าหน้าข้อย
อันดำหน้าบ่เป็น หน้าหน้าจะงามคือกันมาซื้อมาเด้อ
ซื้อมาเลยดำจะได้ก็ได้นะพี่น้องขอแต่ปักเขาลงเดียวมันก็เกิดเอง
เนาะบ้านเอาซะบ้านก็เขา
อันนี้ บ้านก็ได้เด้อคันอยากบ้านอันนี้ขึ้นไปดำเพิ่นขึ้นไปดำให้เทิงเดี๋ยวเนาะเฮาดำนี่เดียวกันขึ้นไปดำน้ำกันเนี่ย
เป้าพื้นไปใช่หรอเป้ารถเป้ารถ
แต่พวกนี้แหละดำสะ
พวกเจ้าสามคนได้ดำสา
เอาแหละเอาบ่ได้
มาอุดมันนั่งถาจะได้นี่
งานบัดก็บัก
บ่บ่ได้เอาน้ำเจ้า
บ่งามได้
แม่นบ่ ได้กินได้กี่อย่าง
เขาเอิ้นซับบางบ่เนี่ยฮะ
เออจะต้องซับบ้าง
จักเด้จักจักโมงแหละไปดำไว้หรือดำสะสะเนาะเขาแล้วบ่ได้
ซาจะดำแบบแบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เด็กพี่น้องแล้วแหละปักมันลงไปโลดเดี๋ยวเขามันใหญ่ขึ้นมามันก็ได้เองมันแล้ว
เรียบร้อย
ไปพี่น้องไปดำให้ผุนต่อ
ไปเมื่อกันเด้อ ขอบใจขอบใจ ไปเมื่อกันเด้อ ขอบใจยังมา
สติก็สะอากราบแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มาได้ เอาก็ได้ยินแต่ว่า เมื่อก่อน
ไปไป
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลาย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เอามาถือว่า
เอาเบาอันยังลงกี่ตม
ดำต่อพี่น้องเอ้ย
ต่อครับต่อ
เดี๋ยวก็เบิดแหละกะกะยังบ่พอเท่าไหร่ดำซ้ำเบิดกะนี่แหละพี่น้องยังอีกสองไร่ พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นของอันนั้นแล้วเนาะพี่น้องเฮาจ้างเพิ่นดำนาหั้นแหละเพิ่นก็ขึ้นแหละห้าโมงก็ขึ้นแต่ว่าตอนนี้อันนี้ยังดำอยู่เอ้อพวกเฮายังดำอยู่แต่ว่าน้องอั๋นก็สิย่างขึ้นไปแล้วพี่น้องจักหน่อยก็เดี๋ยวก็ได้เมือแล้วสิดำจนค่ำพู้นบ่
ทำแล้วเว้ย
พู้นแค่
มึงนอนพี่บ่
บ่ได้นอนแล้วมื้ออื่นอีแม่ไปขายลูกชิ้น
คือว่าเมื่อมันสิบ่ทันเหือเขาแล้ว
นี่แหละพี่น้อง ดำได้ประมาณนี้แหละเออสิบ่ทันเฮือเพิ่นเอ้อไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปขุดขึ้นไปเถียงไปทุกไปเมื่อสิขี่รถเมื่อนะเขาสิขึ้นฟ้าเพื่อเขาสิขึ้นฟ้า
ข้าลงได้อย่าเขาใส่น้ำข่อยได้อยู่ข้าแต่ข้าหน้า
โอ้ ย
สิกลับแล้วพี่น้องบัดนี้
ลบนี้
เดี๋ยวก็มาจ่าย
ขันบ่ตี
เงิน
โอ้เอ้ย
หันว่าอันนี้ข่อยมันคน
ค่า
ก่อน
ใจฮ้อนข่อยบ่ได้ขาได้ร่มเวลา
ดำนาพี่น้อง
ข่อยนี่ตีข่อยนี่เมื่อย
ป้าเลาสิจ่ายเงิน
เออบักอุ๊บตีอันนี้ไปหน้ามันก็ห้าข่อย
ไปเนี่ยตัว
แต่นี่อ่ะ
อ่า
ให้เมีย
อ่าคอยคอยนั้นตาจะชื่อหรอ
อาสักแปดนะจ๊ะ
เออเออ
คอยนั้นตาเลย
ขอบมุกขอบใจเด้อ
ขอบใจเออขอบใจคือกัน
วันละ หนึ่งแสนกีบพี่น้อง
อ๋อขอบมุกขอบใจ
อืม
วันละร้อยกว่าเกือบสองร้อย
แล้วนี่อื่นเนี่ยน่าอีล้อเรื่องตา
จะไทยนะ
เอาว่าเออเขามาเออนี่หันบุญจะพักมุขอยก็พัก
สิภาคบ่
สุดแต่เจ้านะ
แล้วแก้วแก้ว
อ่า
ภาคคันบะอันนี้มัน
เออกะกะเคอ
มื้ออื่นมันก็เหลือน้อยเดียวนึง
บ่แม่นมันยัง มันสิได้บ่มื้ออื่นเช้าตอนเช้า
ได้อยู่แล้ว
มันได้ก็มาตอนเช้า
บ่โดนบ่ได้
ใช่ กะยังสไลด์จะ
นี่
กลับพี่น้องบัดนี้
เบิ่งดิ
นี่ตัวนี้แน่
แม่สิหาซี
อายุคนนี้เนาะ
อ่าดูตุ๊ตะกะตัวนู้นเด้เนาะ
สิบ่ได้ว่าแต่เจ้าห้าเพลง
เออได้เกลือ
ได้
เออได้ก็มา
เจ้าห้าเพลงเนาะ
เอาเก่าหาเพื่อ
เออกันไหนฮะเพื่อนเขาจะบ่เมื่อยก็มา
กลับแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วไร่นี่ก็ตอนมาก็ยังมีกล้าหลายเติบบัดนี้เบิดแล้วไปพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมน้องอั๋นจะจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอั๋นเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี